สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยองสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญในการอาบน้ำสำหรับแมวที่มีภาวะผิวหนังอักเสบหรือว่าต้องการใช้ การอาบน้ำในการร่วมกับการรักษา การกินยาหรือว่าการฉีดยาของคุณหมอสำหรับเรื่องของแมวที่เป็นโรคผิวหนัง สำหรับตัวนี้ก็อาบน้ำด้วยแชมพูยา เราก็จะได้ขอคำแนะนำจากคุณหมอผิวหนังของอันยองว่าการอาบน้ำหมักยา ที่มีประสิทธิภาพและได้ผล จะต้องมีวิธีการอาบอย่างไรและก็ ต้องอาบบ่อยแค่ไหนเชิญคุณหมอปาล์มได้เลยค่ะ
ก็สำหรับการอาบน้ำนะคะ หมักแชมพูยา การที่พูดว่าหมักแชมพูยาก็ควรจะต้องทิ้งไว้ให้แชมพู ยาที่มียาฆ่าเชื้อต่างๆ สัมผัสกับผิวหนังเป็นระยะเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เพื่อให้มี contact time เชื้อโรคต่างๆ ก็สัมผัสกับตัวยาในแชมพูนะคะ ยาจะได้ทำการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ยีสต์ และเชื้อราที่ผิวหนังออกไปค่ะ ลดการติดเชื้อนะคะ เวลาผิวหนังติดเชื้อลดลง ความคันต่างๆก็จะลดลงค่ะ โดยทางเราก็จะมีวิธีการในการหมักแชมพูยาฆ่าเชื้อสำหรับโรคผิวหนังโดยเฉพาะที่ช่วยให้น้องหมาและน้องแมวมีสุขภาพผิวหนังที่ดีขึ้นนะคะ โดยช่างก็จะทำการหมักในที่อาบน้ำนะคะ ให้ครบตามระยะเวลาที่กำหนด บางทีอยู่ที่บ้านอาจจะหมักได้ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรค่ะ พามาที่คลินิกของเราที่จะให้บริการได้อย่างครบถ้วน มีการขัดตัวนะคะ ฟอก ทำการ นวดขัด เพื่อเอาเซลล์ผิวที่มันตายแล้วออกค่ะ ซึ่งถ้าเกิดทุกท่านได้เห็นว่าน้องคนนี้ก่อนหน้าเนี่ยจะมีผิวหนังที่เป็นสะเก็ดค่อนข้างดำเป็นแผ่นๆตามแขนรักแร้ขาหนีบนะคะ ค่อนข้าง มีความสกปรกค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่าเจ้าของบอกว่าอาบน้ำทุกวันนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าบางท่านอาบให้น้องทุกวัน แต่ว่าอาจจะไม่ถูกวิธีค่ะ มันก็เลยทำให้อาการโรคต่างๆของเขามันไม่ได้ดีขึ้นตามตามระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งข้อดีของการใช้แชมพูยาภายนอกเนี่ยก็จะช่วยลดปัญหาการเกิดเชื้อดื้อยาด้วย เนื่องจากว่าบางทีการใช้แต่ยาปฏิชีวนะอย่างเดียวบ่อยๆเนี่ยอาจจะอินดิวให้เกิดการดื้อยาในอนาคตได้ ส่วนการใช้ยาภายนอกร่วมกันที่เน้นเป็น antiseptic ก็คือพวกแชมพูยาฆ่าเชื้อหรือว่า น้ำยาฆ่าเชื้อที่มันจะช่วยในการลดการติดเชื้อของผิวหนังนะคะ ก็จะช่วยทำให้สิ่งพวกจุลชีพต่างๆที่ก่อให้เกิดการคัน ก่อให้เกิดการติดเชื้อลดลง ผิวหนังของสุนัขและแมวก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับค่ะ แต่ว่าอยู่บ้านก็ต้องดูแลเองด้วยนะคะ ทั้งในเรื่องของการทานยาตามที่หมอสั่ง การดูแลเบื้องต้นในการทายา การการใส่ยาตามแผล ตามบริเวณทั่วตัวอย่างนี้ก็จะช่วยให้หายไวขึ้นค่ะ เพราะว่าทางคลินิกเราก็เป็นได้แต่ผู้วินิจฉัยชี้แนะวิธีการที่ต้องไปทำเองที่บ้านนะคะ ส่วนใครไม่สะดวกทำเองที่บ้าน ทางคลินิกเราก็มีบริการ ฝากรักษาผิวหนัง ฝากรักษาทุกโรค แอดมิดได้ที่คลินิกค่ะนะคะ พามาปรึกษาหรือว่าสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลานะคะ
ก็ขอบคุณคุณหมอปาล์มสำหรับความรู้เกี่ยวกับเรื่องการอาบน้ำที่ เป็นการรักษาและก็มีประสิทธิภาพต่อผิวหนัง เพื่อที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการบรรเทาหรือว่าการหายของ แผลผิวหนังที่เป็นอักเสบ แล้วก็อาบด้วยแชมพูยาอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถที่จะพึ่งพา การหายของแผลร่วมกับการกินยาด้วยเพื่อลดการใช้ยาที่เป็นยากิน ที่อาจจะทำให้เป็นการแบบดีต่อสุขภาพของน้องแมวในระยะยาวด้วยในเรื่องของการอาบน้ำ การอาบน้ำสำหรับเรื่องของการอาบน้ำบางท่านก็อาจจะวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอาบน้ำนานเกินไป อาจจะทำให้ไม่สบาย สำหรับเรื่องของการอาบน้ำก็สำหรับ สิบถึงสิบห้า นาทีสำหรับแมวที่ตรวจสุขภาพก่อนหน้านั้นว่าแข็งแรงสามารถอาบน้ำได้ ก็สามารถที่จะ โอเค แล้วก็แมวก็อาบน้ำในอุณหภูมิที่เป็นอุณหภูมิปกติไม่ได้เป็น น้ำที่เย็นจัดพออาบหมักแชมพูได้เวลาที่พอเหมาะเราก็นำมาเช็ดตัวให้แห้งแล้วก็เป่าขน เพื่อทำการนำพาความชื้นออกจากร่างกายให้เขา ให้ผิวหนังเขาแห้งแล้วก็สามารถที่จะนำมาใส่ยาเพื่อประสิทธิภาพเป็นยาทาให้เข้าถึงในเรื่องของผิวหนังแล้วก็ มีประสิทธิภาพในเรื่องของการรักษาไม่ว่าจะเป็นยาทายาทาที่คุณหมอจ่ายไปก็จะทำให้เซลล์หรือว่าผิวหนังของน้องแมวดีขึ้นในเวลาที่คุณหมอกำหนดไว้ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องเน้นในเรื่องของการทำอย่างสม่ำเสมอ และก็ ดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาบน้ำอย่างเช่นถ้าผิวหนังที่จำเป็นต้องอาบน้ำทุกสามวันก็อาบน้ำทุกสามวันถ้าจำเป็นต้องอาบทุกหนึ่งสัปดาห์ก็อาบให้ตามหนึ่งสัปดาห์แล้วก็เป่าขนให้แห้งนอกจากนั้นก็ใส่คอล่าป้องกันการเลียเพราะว่าถ้าหากว่าอาบ เสร็จไม่เป่าความอับชื้นก็จะตามมา การรักษาผิวหนังที่ดีเพื่อให้ยาเข้าถึงเซลล์ทุกรูขุมขนก็ควรที่จะทำการตัดขนสั้นไปเลยเพื่อที่จะ เป็นการรักษาปูพรมใหม่แล้วก็ค่อยไว้ผมใหม่ตรงนี้ก็จะทำให้เกิดประสิทธิภาพยาไม่ใช้จนสิ้นเปลืองจนเกินไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ